สวัสดีครับทุกท่านตัวนี้เป็นเคียวเอโคนะครับ เป็นพ่นลมตะไคร้หลังนะครับไม่ใช่เครื่องพ่นเมล็ดนะครับ พี บี หกห้าศูนย์หรือว่าเคียวรหัสหกนะครับ คันเร่งอยู่นี่นะครับพับขึ้นพับลงได้นะครับ สายสะพายสวยพี่ ลมแรงครับท่อลมใหญ่นะครับเดี๋ยวเร่งให้ชมนะครับ สองจังหวะนะครับพี่ ลมแรงนะครับพี่ลมแรงเป่าลานวัดเป่าใบไม้เป่าหินกระเด็นเลยนะครับ ครับ รหัสหกห้าศูนย์นะครับ เป่าดอกทุเรียนได้นะครับรับประกันเลยครับลมแรงแน่นอนครับ